ดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า วันนี้ยายนุ้ยหัวล้านออกมารอน้าคือเก่าล่ะ เป็นยังคำหมอนมาบ้านเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เห็นเราหรอกเรานอนมาทันได้ตื่นนะจ๊ะเนาะ ไปจ้ายายนุ้ยสิพารอน้าเด้อพี่น้อง โอ้เละเด้ฝนตก เบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนาะพี่น้อง เบิ่งเขาเบิ่งน้ำไป บ่มีหยังสิให้เบิ่งดอกพี่น้อง รอน้าคือเก่า ให้เขาเจ้ากะ มันอันก็ฟื้นคืนชีพแหน่แล้วล่ะพี่น้อง มันก็บ่งามปานใดเนาะ อันเพิ่นปรับหน้าดินออก ยายนุ้ยปรับสภาพหน้าดินบ่ทันได้ นะพี่น้อง อาหาร ก็บ่หลาย ก็ทรงเป็น เขียวๆขึ้นมาแน่แล้วล่ะจ้า มีน้ำแน่แล้ว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ เลาะไร่เลาะนาเลาะน้ำ ใกล้สิออกพรรษาแล้ว เอา ใบเขียวใบซี่ขึ้นแน่แล้วหลายพี่น้องเอา มีน้ำแล้วมีน้ำแล้ว เลาะไปน้ำกันนี่แหละจ้า เลาะคือเก่า เลาะหม่องเก่า ใบเขากะกำลังซี่ เนาะพี่น้อง กำลังฟื้น เลยจ้า จ้า ไปไปไปย่างไปกับยายหนุ่ย ย่างเป็นหมู่กับยายหนุ่ยหัวล้านเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอาเขียวแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เกี่ยวอยู่ดอก เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยหัวล้านนี่เด้อจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำเนี่ย โอ้ น้ำ หลายแล้วพี่น้องน้ำหลายแล้ว เขาก็งามแล้วล่ะ อืม เอาเอา ยายนุ้ยบ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้อง เห็นมุ้ยเนยนุ้ยพอเท่าเงาะเอา แต่ปุ๋ยอัน อินทรีย์มาใส่เนาะจ้ะเนาะ มันก็สิบ่เขียว งามคือของเพิ่น แต่ว่าก็ เป็นเขียวอ่อนๆเป็นเขียวใบตั้งนะแม่พี่น้อง อ่ะเฮ็ดให้ต้นข้าวเขาแข็งแรงเนาะจ้ะ โอ้น้ำสิ พูดล่ะ อัดไว้เต็มที่เลย พูดละรอรอเกี่ยวพูดละยังสิเป่งเนาะพี่น้อง ให้มัน ขังไว้นี่ละ น้ำไหลน้ำไหลพี่น้อง นี่ทั้งนี้ให้ข้าวเหนียว งามอยู่พี่น้องงามอยู่ บ่เขียวทองของเพิ่นบ่งามทองเพิ่นดอกแต่ว่ากะ กะงามเนาะพี่น้อง งามในแบบของยายนุ้ยหัวล้านนี่ล่ะ น้ำก็หลายหลายพุ่นนะ น้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้วพี่น้อง อืม ดีใจเด้นะมีน้ำเนาะพี่น้อง น้ำมีข้าวมีน้ำก็ดีใจ ชาวไร่ชาวนา นี่แหละความหวังของชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง ข้าวงามได้ผลผลิต พอได้อยู่ได้กินได้อยากน้ำเพิ่น พอได้อยู่ได้กินได้ทานน้ำเพิ่น อ๋อเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเฮาเฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะจ้า น้ำไหลสู่ไร่อยู่พี่น้อง ไร่นี่ก็ไหล เป็นจั่งใดน้อน้ำท่าข้าวน้ำซ้ำปลา ทั้งพี่ทั้งน้องเป็นจั่งใด งาม คือกันอยู่บ่ นะจ้าก็สิงามกว่าของยายนุ้ยอยู่ล่ะเนาะ ฝนก็ตก มาเรื่อยถึงบ่แห้งแห้งแหน่ค่อยแหน่ ก็ยังดีกว่าบ่ตก ก็มีข้าวข้าวก็มีน้ำ ในไร่ในนา คำมอดเราก็มาบ้านแต่ว่าก็บ่เห็นเราเรานอนเนาะพี่น้องเนาะ เราสิไปเล่นทางใดบุไปเฮ็ดงานทางใดบุ พื้นที่ก็บ่หลายคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไอ้ คำมอดกับน้องเตยก็ดัน ดันดิน ขึ้นมาใส่เป็น ทาง บักใหญ่เติบเนาะจ้ะ สิพอได้อยู่ได้กินนำเพิ่นอยู่ดอกได้เก็บได้เกี่ยวอยู่ดอกคิดว่าเนาะพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลา มีข้าวก็ ดีเด้เนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องซื้อ หาแต่เงินซื้อกลับ ข้าวก็ มีของเราแล้ว ว่าแต่มีข้าวกินกับหยังก็แซ่บเนาะพี่น้อง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอ บ่ต้องหยังมากมายดอกพี่น้องกินอิ่มนอนหลับเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็บ่มีหยังหลายจ้า เอาทงให้ทงน้ำมาฝากคือเก่า สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า